จัดการยังไงครับ พี่อยากรู้มากเลย เพราะเออบางทีพอโดน trigger แล้วมันคุมตัวเองไม่ได้
ไม่อ่านเจอเทคนิคเยอะมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการหายใจลึก
หายใจลึกๆ เฉยๆเลย
ๆ ค่ะ มันช่วยให้ระบบประสาทสงบลง แบบหายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่งถึงสี่ กลั้นไว้นับ หนึ่งถึงสี่ แล้วหายใจออกนับ หนึ่งถึงสี่
อืม ฟังดูง่ายนะ
ง่ายแต่ได้ผลจริงค่ะ แล้วอีกอย่างคือถ้าเป็นไปได้ให้ถอยออกมาจากสถานการณ์นั้นก่อน
แบบขอตัวไปเข้าห้องน้ำ
ใช่เลยค่ะ หรืออืมออกไปเดินข้างนอกสักหน่อย ให้ตัวเองได้มีพื้นที่หายใจ
พี่ชอบอันนี้ เพราะเออพอได้ออกมาแล้วมันเหมือนมุมมองเปลี่ยนเลย
ค่ะ แล้วที่สำคัญมากคือการฝึกสติค่ะพี่ชัย
Mindfulness นี่เอง
ใช่ค่ะ คือแทนที่เราจะพยายามผลักไสอารมณ์นั้นออกไป เราลอง อืม ยอมรับมันแทน
ยอมรับ แต่ถ้ามันเป็นอารมณ์แย่ๆล่ะครับ
นี่แหละค่ะที่น่าสนใจ คิมเบอร์ลี่บราวน์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้บอกว่า เราไม่ได้พยายามกำจัดอะไรออกไป ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด หรือความคิดเชิงลบ แต่เราเอ่อพยายามที่จะยอมรับ อนุญาต เปิดใจรับมันด้วยความเมตตา ยังมีความรู้และเทคนิคการดูแลสุขภาพใจอีกมาก ตามไปดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube วิตามินใจนะคะ